ครับผม test ระบบ Afs เลี้ยวตามกับชุดอัปเกรดโปรเจคเตอร์เลเซอร์ใน toyota Camry อุปกรณ์นะครับ ชุดระบบโปรเจคเตอร์เลเซอร์หนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้ไม่มีหลอดไม่มีประหลาดนะครับ เป็นชิปเลเซอร์นำแสงนะครับ พร้อมชุดขาเลี้ยวตามนะครับผม Camry เอ ซี วี สี่สิบ เครื่อง สองจุดศูนย์ มีระบบเลี้ยวตามนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ใครที่อัปเกรดลูกอัปเกรดลูกแก้วเพื่อความสว่างต้องเข้าระบบนี้เท่านั้น มาดูกัน สตาร์ทรถครับ เปิดไฟหน้านะครับ ระบบทำงานนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่า ดับรถครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกหนึ่งที สตาร์ทเลย ดูนะครับ ลง ซ้ายขวาขึ้น อ่า นี่คือของการทำงานของระบบรถรุ่นนี้นะครับ จะมีอยู่ทุกรุ่นที่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัวท็อปนะครับผมคิดจะอัปเกรดลูกแก้วนะครับ ต้องมีโครงสร้างนี้ด้วยนะครับ เพราะจะมีระบบการทำงานเรื่องของเลี้ยวตามอยู่นะครับ อ่า สองข้างซ้ายขวานะครับผม โอเค บอกเลยว่าตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ที่สว่างมาก ๆ เพราะเป็นชิปเลเซอร์นำแสงนะครับ ท่านใดอยากได้ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าและจบ และที่สำคัญร้อนน้อยครับ ผมสามารถเอามือบังอิงอย่างนี้ได้เลยนะครับ อุณหภูมิน้อยมาก เพราะจะมีพัดลมนะครับ ระบายความร้อนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีซิงค์แผงวงจรนะครับ จะระบายความร้อนอยู่ตลอดเวลาเลย โอเคครับ ขอบคุณครับผม